ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับคุยกับท่านให้ฟัง เล่าเรื่องไปเมืองสปป.ลาว ตอนที่ว่าด้วยเรื่อง อที่หลวงพระบางมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์นะครับ ตอนที่ อาจารย์ที่สปป.ลาวท่านบรรยายเนี่ยผมจำชื่อได้แม่น ท่านชื่อว่าท่านอาจารย์ศรีพันธ์ นะแต่นามสกุลไม่ได้จำมา ท่านก็บรรยายได้ดีนะ แล้วก็มีการฉายภาพสไลด์ขึ้นจอที่นี้จอที่มหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์เนี่ยไม่ใช่เป็นจอใหญ่อยู่ตรงกลาง แต่เป็นจอเล็กสองข้างฉายขึ้นผนังตึก นะครับ แล้วก็ ตอนที่ ฉายภาพอยู่นั่นน่ะ ท่านก็ทำ สื่อการสอนได้ดีแล้วก็ ที่ผมสะดุด ก็คือคำพูด ที่ใกล้เคียงกันเราอย่างบ้านเราเนี่ย อบอกว่าเวลาทำการเกษตรเราจะต้องไม่เผา ต่อสั่งข้าวหรืออินทรีย์วัตถุ แต่ที่เมืองลาวเขาไม่ได้ใช้คำว่าเผานะครับ เขาใช้คำว่าไม่จุด นะไม่จุดไฟอ่ะ นะก็บอกว่า เวลาหลัง หมดฤดูการเพาะปลูกแล้วห้ามจุดนะก็ใช้คำว่าห้ามจุด นะครับ หรืออย่างคำว่าปุ๋ยเนี่ย เวลาเขาพูดเขาก็ไม่ได้พูดคำว่าปุ๋ย อย่างเราก็บอกว่าใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ทางนู้นก็จะบอกว่าใส่ฝุ่น สูตรสูตรอะไรก็ว่าไป แต่คำพูดส่วนใหญ่แล้วก็ใกล้เคียงกัน นะฮะแต่อย่างบ้านเราใช้คำว่าสวัสดี ทางนู้นก็จะใช้คำว่าสบายดี นะครับทักทายกันอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มี ถ้อยคำที่เรียกว่าใกล้เคียงกันมาก ผมมานั่งนึกคิดวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะ ชาวหลวงพระบางกับชาวสุพรรณบ้านผมเนี่ย มันน่าจะเป็นเชื้อสายที่มาใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราไปนึกย้อนอดีต สมัยก่อนก่อศึกสงครามเนี่ย มันก็เป็นสงครามกวาดต้อนผู้คน ใครชนะก็ต้อนผู้คนไป นะฝ่ายไหนมี คนเยอะก็ถือว่าเป็นฝ่ายที่มีกำลังมาก นะครับเนี่ยแล้วก็คงจะมีแหละครับอย่างแถวบ้านผมเนี่ย ผู้กับผู้แถวมะขามล้ม สุพรรณบุรีบ้านไวยพจน์ ศรีประจันอะไรนี่ก็ ก็อาจจะสำเนียงเสียงใกล้กันเลยเหมือนกันเลยก็คงเป็น พรรคพวกเดียวกันมาแต่อดีตก็ที่จริงก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ย นะเกิดมาเป็นมนุษย์แรกๆมันก็เป็นเทือกเถาเหล่ากอเดียวกันหมดเพราะฉะนั้น เราก็ควรจะมองทุกคน เป็นมนุษยชาติที่เกิดมาร่วมกันอย่างนั้นนะฮะ ท่านก็ เน้นย้ำมากโดยเฉพาะเรื่องอินทรีย์วัตถุ ทำให้ผมคิดว่า การเกษตร ที่ ลาวหรือที่ไทยเนี่ย มันจะต่างกันโดยสภาพทรัพยากร ธรรมชาติที่ของเขายังอุดมสมบูรณ์ นะแต่ของเรานั้นก็ดูเหมือนสภาพธรรมชาติมันลดน้อยถอยลงไปเยอะแล้ว คราวนี้พอพักเที่ยงทานอาหารเสร็จ ก็มาถึงช่วงบ่ายก็เหมือนเดิมครับ ท่านอาจารย์เก่งท่านก็ ขึ้นไปบรรยายเรื่องการเก็บตัวอย่างดิน อาจารย์สุภาพสตรีสองท่าน ก็ไปพูดถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวเพื่อให้ได้มีคุณค่าทางการเกษตรเนี่ยสูงขึ้น นะฮะแล้วก็จบการบรรยาย แต่ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ผู้ฟัง ที่หลวงพระบาง กับผู้ฟังที่เวียงจันทร์ จะต่างกันพอสมควรครับ เพราะว่าที่นครเวียงจันทร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเนี่ย ผู้ฟังนั้นนอกเหนือจากจะมีเกษตรกรแล้วเนี่ย ก็จะมีนักศึกษา แล้วก็มี เกษตรกร ครูบาอาจารย์ นะ เรียกว่าค่อนข้างจะหลากหลาย แต่ที่หลวงพระบางนั้น ก็จะมีน้องๆนักศึกษาแล้วก็มี เกษตรกร เป็นส่วนใหญ่ นะฮะซึ่งเกษตรกรที่ว่านี่ก็คือว่าทำการเกษตรในเชิงลักษณะทำมาหากินเป็นส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายความในโอกาสต่อไปนะ เอ่อเล่าข้ามไปนิดหนึ่งคือตอน ที่ ผมบรรยายเนี่ยก็ปรากฏว่าเลขาผมก็มาบอกว่า มีอาจารย์ที่ท่านสอน โรงเรียน เอ่อเรียกว่าเด็กพิการทางหู ได้พาน้องๆนักศึกษานักเรียนมาด้วย อาจารย์เขาก็ทำมือบอกใบ้ไว้ข้างหลังผมก็เลยเชิญขึ้นบนเวทีเพื่อเป็นเกียรตินะฮะเชิญนักร้องนักเรียนมาแล้วก็มอบเงินไป หนึ่งพัน บาท หกแสนกีบนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์และก็นักเรียนนะครับเรียกว่า ผมไปวัดที่เราไม่ได้ไปทำบุญที่วัดเลยก็ใช้วิธีทำบุญแบบนี้นะครับ ก็ ที่ผมบอกว่า ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าสภาพที่เมืองหลวงพระบางนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเต็มไปด้วยภูเขาสูง นะฮะมีธารน้ำระหว่างซอกเขา นะแล้วก็มีพื้นที่ราบอยู่บางส่วน เกษตรกรส่วนใหญ่นั้น ทำการเพาะปลูก เป็นไปในลักษณะดำรงชีพ มากกว่า นะหมายความว่าถ้าเหลือก็นำไปขาย นะครับตามร้านอาหารที่ต้องไปปรุงอาหารหรืออะไรๆต่างๆเหล่านั้น แต่ว่า ไม่ใช่เกษตรกรแบบทำมาค้าขาย เหมือนอย่างเราที่ผลิตสินค้าเกษตรขึ้นมาแล้วก็ไปแปรรูปเป็นสินค้า อุตสาหกรรมเกษตรต่อไปเพราะว่าที่เมืองนู้นอาจจะเรื่องระบบอุตสาหกรรมเขายังไม่ค่อยมีเหมือนเรานะแต่ความน่าอยู่ของ หลวงพระบางนั้น ก็อย่างวันแรกที่เราไปถึงเนี่ยเราก็ไปนั่ง รับประทานอาหารที่ริมชายโขง ทีนี้เผอิญในคนอื่นเขาไปเขาก็กินอาหาร ส้มตำหรือจะเป็นอะไรอะไรอาหารเขาก็มีเยอะแยะมากมาย นะทั้งอาหารฝรั่งอาหารไทยอาหาร ลาวเรียกว่ามีเยอะแยะอาหารจีนก็มี แต่ว่า ผมก็ ประเภทที่ป่วยเป็นมะเร็งมาก็ปากมันยังเปื่อยๆก็กินอะไรไม่ค่อยได้ ผมก็สั่งแฮมอ่าเขาเขาเขาก็มาถามว่า แฮมเนี่ย ใส่อะไร เอ๊ะผมก็ชักงงๆว่าใส่อะไรแปลว่าอะไร ผมก็บอกเอาใส่อะไรมันก็ได้ เขาบอกใส่ไข่ไหมผมบอกเออใส่ไข่ก็แล้วกัน <laughs> ที่ต้องหัวเราะก่อนเพราะว่า อีตอนที่เขาเอามาส่ง ปรากฏว่า เป็นไข่เจียว แล้วก็หั่นแฮมชิ้นเล็กๆใส่ลงไป เอา ผมก็เลยบอกแม่ เราก็ไปบอกเขาเองอย่างนั้นเขาก็เลยทำมาให้อย่างนั้นก็ขำๆดีเหมือนกันนะครับ วันที่สองหลังเสร็จการบรรยายนะครับ เราก็มีโอกาสแวะเวียนไปเยี่ยม ไปชม พิพิธภัณฑ์ ของลาวที่หลวงพระบาง ก็เป็นวังเก่า นะของเจ้าของลาวซึ่งณบัดนี้ก็ยังมีผู้สืบเชื้อสายเจ้าที่ลาวก็ยังอาศัยอยู่ที่ หลวงพระบางก็มีไกด์เขาก็บรรยายให้ฟัง แต่ว่าเวลาไปชมพิพิธภัณฑ์อะไรเนี่ยนะ เราก็จะได้ถ่ายรูปแต่ข้างนอก และสิ่งสำคัญที่ลาวเนี่ยคือคุณจะเข้าโรงแรมคุณต้องถอดรองเท้า ที่หลวงพระบางเนี่ยนะ คุณจะขึ้นไปบนวัดวาอารามหรือจะเป็นพิพิธภัณฑ์คุณต้องถอดรองเท้า นะครับและไม่ให้ถ่ายรูป ในในการที่ไปเยี่ยมชมก็ดูแต่ตาใครอยากดูก็ไปดูด้วยตัวเองอย่างนั้นนะ ก็ เขาก็จัดเป็นสวนสาธารณะ นะครับแล้วก็เดินไปเยี่ยมชม มีวัดอยู่ประกอบอยู่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ แล้วจากนั้นก็ไปเที่ยววัดเชียงทอง ใครที่เคยไปงานสวนราชพฤกษ์ ที่เชียงใหม่ตอนงานพืชสวนโลกที่แล้วมานะ ทางลาวเขาก็จำลองวัดเชียงทอง มาแล้วผมก็คุ้นตาก็เป็นวัดที่เงียบสงบ นะฮะแล้วตรงทางเข้าก็ต้องซื้อบัตรนะฮะ ก็มีคนขายของที่ระลึกชาวคณะที่ไปก็ไปซื้อ กระดิ่งห้อยกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้ง นะครับเป็น ทองเหลืองที่ มีกระดิ่งห้อยกลางแล้วก็ลมพัดมาก็จะดังกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งเหมือนเราไปโบสถ์วัดไทย เรียกว่าหน้าโบสถ์ก็บางทีมีกระดิ่งห้อยดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนั้นแหละ นะครับ ก็เงียบสงบอยู่ริมชายฝั่งโขง ต่อจากนั้นเราก็ไป รับประทานอาหารซึ่งร้านอาหารร้านนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จงใจว่าทุกอย่าง เป็นไม้ไผ่หมดนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ สามหนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร